จะลงไปเหรอ
ไปตาม สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาเที่ยวเชียงของนะฮะ ใกล้ๆประเทศลาว
ใกล้อะไร
มีไกด์นำเที่ยว
คนละฝั่งโขง
ใกล้ประเทศลาวหรือเปล่า ฮะเชียงของ สบายดี ไปเลยค่ะ ใกล้เชียงของ ที่นี่เชียงของ แม่น้ำสวยงามมาก very nice
นี่ไงร้านนี้น่าจะอร่อยกว่า
very nice โอ้ เดินเล่นเดินเล่นก่อน สวยงามไหมจ๊ะ แม่น้ำโขงใช่ไหม แม่น้ำเชียงของเด้อนี่เด้อ
น้ำโขง
สวย beautiful นี่นะนี่นะ สวยงาม สวยสวย แม่น้ำเชียงของ
Lao.
That's one Lao, right?
Mm.
Wow.
<laughs> Mekong River.
มันก็ไม่ได้ไกลเนี่ย มันทำไมไม่มีสะพานข้ามไป
เขาให้ข้ามที่ไหนเรา
ฮะ
เขาไม่ได้ให้ข้ามไปหากันง่ายๆนะ
อ๋อ
ถ้าเธอข้ามไปอย่างเงี้ยเขาก็ยิงนะ
อ๋อ
เพราะถือว่าผิดกฎหมายไง
เดินเล่นข้างๆนี่แหละ ไอ้ guys your guys hello
Hello.
<laughs> How you present, right? How you present?
Very pleasant.
Present, right?
Very quiet. Lovely.
<laughs> Happy, right? <laughs>
Always happy.
The big, big, big river. <clears throat>
All the way to Laos, from China to Cambodia,
Alright.
Vietnam.
Alright. วิวสวยงามมาก วิวสวยๆ นู่นตรงข้ามนั่นก็เป็นประเทศลาวเด้อ นู่น ประเทศลาว ประเทศลาว โอเค โอเค สบายดี เจอกันคลิปหน้านะครับ เจอ สบายดี